ครับ วันนี้จะมากินกะเพราปูนะครับ ร้านแม่ลานะครับ กะเพราโคตรปูนะครับ ร้านแม่ลา เนี่ยจะถึงแล้วครับ นี่ครับ
ได้ครับพี่ เมนูบนกระดานขวามือนะครับ
นี่ครับเมนูครับ กะเพราโคตรปูหนึ่งร้อยบาท
โคตรปู
เดี๋ยวจะลองชิมนะครับ
ทะเล ปูกรอบหมดแล้ว
โอเค
ไข่เจียวปูครับ
นี่ครับมาแล้วครับ กะเพราปูกะเพราโคตรปูนะครับ
โต๊ะสิบกับโต๊ะสองครับ
ดูครับโอ้ปู เยอะมากนะดูนะฮะ เยอะนะครับ
ขอปูทะเล
ร้อยหนึ่งก็ถือว่าคุ้มมากนะฮะ
โต๊ะเจ็ดนะครับ แล้วก็มีเนื้อหมูทอด
ลอง ชิมเลยครับ
เราจ่ายเลขบัญชีด้านนี้เลยนะครับสองร้อยสิบบาทครับ
อืม สดครับ
หนึ่งกับสิบปูทะเลสักครู่นะครับ
ชิ้นใหญ่ด้วยเนื้อเนื้อเนื้อปูชิ้นใหญ่มาก
เนื้อหมูทอดครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยมาก
โต๊ะสิบก่อนครับ
อืม ครับ
โต๊ะสอง
สั่งกะเพราเนื้อมาทานด้วยนะครับลอง กะเพราเนื้อนี่ก็ขายดีนะครับ น่ากินมาก อืม กะเพราปูกะเพราโคตรปูนะครับร้านแม่ลา หัวหิน อืม อร่อยครับ ยอด เดี๋ยวลองชิม ลองชิมกะเพราเนื้อนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะฮะ
เนื้อหมูทอดเสิร์ฟโต๊ะหนึ่งโคตรปูอีกที่หนึ่งนะเสิร์ฟโต๊ะหนึ่ง
อืม อืม สุดยอดครับอร่อย
ขอโคตรปูทานนี่ก่อน
มีความแห้งๆนะครับแล้วก็ เค็มๆมัน
ขอบคุณครับโอนเข้าสองหนึ่งศูนย์ครับ
ๆอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับ อืม
จานเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวทานข้าวก่อนนะครับ
โคตรปูที่ใส่กล่องไม่พริกใส่ไข่ดาวให้ลูกค้าพองด้วยนะ
ยังไงก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย